สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ความสามารถในการลุกของกลยุทธ์ป้อมปืนยันสำรวจทุกพื้นที่นั้นแข็งแกร่งมากไม่ด้อยไปกว่าพลังโจมตีของระดับจักรพรรดิวิญญาณหัววงแหวนที่ใช้กลยุทธ์ป้อมปืนนอกจากนี้เขายังสามารถรักษาความสามารถของเขาไว้นานขึ้นอีกด้วยรังสีวิญญาณนับร้อยตกลงมาราวกับน้ำตกแม้แต่บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักดั้งเดิมก็ยังต้องจัดการกับมันด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของพวกเขาเดิมทีวังเหยียนเฟิงกำลังติดตามหลงเอ้าเทียนในเวลานี้แขนของเขาก็ขยายออกราวกับโลกขนาดใหญ่สองอันขณะที่พวกมันปิดกั้นรังสีวิญญาณที่พุ่งตรงมาหาพวกเขาเขาคงท่าทีนี้ไว้เป็นเวลาสามวินาทีและแสงสีเงินเขียวกระพริบจากด้านหลังของเขาเขาถูกบังคับให้ใช้การตื่นรู้ครั้งที่สองของวิญญาณยุทธของเขาเหอไส้โถยังปล่อยอาวุธวิญญาณที่แตกต่างกันมากกว่าสิบอย่างในเวลาเดียวกันและทำงานร่วมกับพวกหวีเฮาเพื่อปราบปรามคู่ต่อสู้ของพวกเขานอกจากความพยายามในการแยกตัวของเซียวเซียวแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลงเอ้าเทียนถูกแยกออกจากเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาแล้วผู้ชมที่อยู่ใต้เวทีการแข่งขันก็ตาผ้าชั่วคราวด้วยแสงกระพริบอันทรงพลังและวิสัยทัศน์ของพวกเขาก็ค่อยๆกลับมาหาพวกเขาในขณะเดียวกันก็มีเสียงปะทะกันดังขึ้นบนเวทีการแข่งขันหลายครั้งและมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับทั้งทีมของสำนักถังได้เกิดขึ้นพร้อมกับผลกระทบที่รุนแรงสามอย่างไปไปสุยสันสือและเจียงนานๆกระเด็นถอยหลังทีละคนในขณะที่หลงเอ้าเทียนซึ่งพวกเขากำลังปิดล้อมในเวลาเดียวกันยืนอยู่ในจุดเดียวกันเขาหันหลังกลับมาและเหวี่ยงแขนเรืองแสงไปทางเซียวเซียวเป็นไปได้อย่างไรความคิดเดียวกันนี้เกิดขึ้นในใจของทุกคนของสำนักถังดวงตาของหลงเอ้าเทียนยังคงปิดอยู่และเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับผลกระทบจากระเบิดแฟลชครั้งก่อนแต่ว่าเมื่อเป้ยๆและคนอื่นๆโจมตีจู่ๆเขาก็ปะทุขึ้นและตำแหน่งของเขาก็เปลี่ยนไปสามครั้งติดต่อกันและใช้การโจมตีอันทรงพลังเพื่อทำให้ทั้งสามคนกระเด็นออกไปทุกตำแหน่งที่เขาเลือกนั้นแม่นยำมากและการปะทุของเขานั้นเร็วมากจนแม้แต่เป้ยๆและคนอื่นๆที่ได้รับแบ่งปันพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาก็ยังช้ากว่าเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่าที่ระดับคนกับฟ้ารวมกันเป็นหนึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากสนามรบที่วุ่นวายนั่นเป็นไปไม่ได้เซียวเซียวไม่ได้ถอยหนีขณะที่หลงเอ้าเทียนพุ่งเข้ามาหานางทันทีเพราะนางรู้ดีว่าด้านหลังของนางคือสมาชิกคนอื่นๆของสำนักดั้งเดิมพวกเขาถูกฮั่วหวีเฮาและเหอไส้โถปราบปรามถ้าหากว่านางล่าถอยนางจะต้องปิดกั้นพลังยิงของพวกเขานางจะยังพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมากขึ้นกระถางสะกดวิญญาณสามภพพังทลายลงพร้อมกันและความยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็ระเบิดออกมากระถางสามใบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและกระถางก็ตกลงบนพื้นอย่างแรงพร้อมกับเสียงดังปังสกัดกั้นการโจมตีของหลงเอ้าเทียนอย่างกล้าหาญแม้ว่ากระถางสะกดวิญญาณสามภพจะส่งเสียงและสั่นสะเทือนแต่แสงสีดำก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและแสงก็กระพริบเมื่อเซียวเซียวหายตัวเข้าไปภายในหลงเอ้าเทียนมองเห็นเพียงว่าวงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของนางสมประกายเจิดจ้านี่คือของสำคัญแห่งบ้านเมืองกระถางสั่นกระเพื่อมไม่เพียงแต่ดึงความแข็งแกร่งของกระถางสะกดวิญญาณสามภพเท่านั้นแต่ว่ายังยืมพลังที่มีอยู่อย่างสุขุมในอากาศอีกด้วยรัศมีนี้ทรงพลังมากจนแม้แต่คนอย่างหลงเอ้าเทียนก็ถูกป้องกันในทันทีระดับคนและฟ้ารวมกันเป็นหนึ่งของเขาพึ่งพารัศมีอย่างยิ่งและพลังวิญญาณของเขาก็อ่อนแอลงหลังจากขับไล่คนสามคนติดต่อกันเซียวเซียวสามารถปกป้องตัวเองจากการโจมตีของเขาได้จริงๆรัศมีวิญญาณของเซียวเซียวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อนางหายเข้าไปอยู่ในอำนาจของกระถางและวงวนสีดำค่อยๆปรากฏขึ้นเหนือกระถางขนาดมหึมาบุ้มบุ้มบุ้ม เสียงระเบิดที่รุนแรงดังติดต่อกันสามครั้งโดยมีกระถางสะกดวิญญาณสามภพของนางเป็นศูนย์กลางและรัศมีสีดำสามวงก็กระเพื่อมออกไปด้านนอกทันทีสมาชิกในทีมคนอื่นๆของสำนักดั้งเดิมที่ปิดกั้นการโจมตีร่วมกันของฮั่วหวีเฮาหรือไส้โถได้พุ่งไปข้างหน้าพวกเขารู้สึกถึงแรงกระแทกที่ไม่อาจอธิบายได้ที่กำลังเข้ามาหาพวกเขาพวกเขากระเด็นขึ้นไปในอากาศเมื่อพวกเขาพยายามปิดกั้นการสั่นสะเทือนที่มาแบบกระทันหันนี้ของสำคัญแห่งบ้านเมืองกระถางสั่นสะเทือนพลังแห่งกระถางกระถางสั่นกระเพื่อมสามทักษะรวมๆเป็นหนึ่งเดียวในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสเสวียนและถึงแม้ว่านางนั้นจะไม่ใช่จักรพรรดิวิญญาณของวงแหวนนางจะพ่ายแพ้ให้กับผู้อื่นในแง่ของความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงและการควบคุมวิญญาณยุทธได้อย่างไรแม้แต่หลงเอ้าเทียนก็ตกตะลึงกับการระเบิดอย่างกระทันหันนี้และถอยหลังไปสองสามก้าวรัศมีสีดำทั้งสามวงก็เริ่มกดขี่มากขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าใครที่อ่อนแอกว่าต้องดูดซับขึ้นกระแทกเหล่านี้คนคนนั้นจะกระเด็นลอยขึ้นไปในอากาศหรือถูกกักขังอยู่กับที่เซียวเซียวอาศัยการระเบิดอย่างกระทันหันของนางเพื่อซื้อเวลาให้เพียงพอสำหรับสหายของนางหวังตงเอ๋อก็มาถึงในขณะนี้นางลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับปีกคู่หนึ่งที่มีรัศมีสีน้ำเงินทองอแลมคมขณะที่นางฟันไปที่เจ้าหญิงไว้นาไว้นาดูเหมือนจะรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆเท้าของนางแตะพื้นเบาๆและนางก็ลอยออกไปด้านหน้าทันทีนางหันกลับมาและเหลือบมองหวังตงเอ๋อในเวลาเดียวกันหวังตงเอ๋อเห็นดวงตาสีเงินแวววาวคู่หนึ่งและวงล้อสีเงินก็ลอยขึ้นมาจากด้านหลังศีรษะของไว้นาทุกสิ่งรอบตัวของหวังตงเอ๋อดูเหมือนจะบิดเบี้ยวเลยเหนือจริงความรู้สึกวิงเวียนอย่างรุนแรงพุ่งเข้าสู่สมองทันทีนี่คือแต่ในเวลาต่อมาความเจ็บปวดราวกับเข็มทิ่มแทงทำให้หวังตงเอ๋อกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งรบกวนพลังจิตของฮั่วหวีเฮาก็มาถึงเพื่อช่วยนางแต่ว่าอย่างไรก็ตามองค์หญิงไว้นายังใช้ประโยชน์จากเวลาอันสั้นนี้รีบเข้าไปในการคุ้มครองของเพื่อนร่วมทีมของนางทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและฮั่วหวีเฮาในฐานะวิญญาณจารย์สายควบคุมก็มองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างชัดเจนเช่นกันทำไมหลงเอ้าเทียนจึงสามารถโจมตีและขับไล่สุยซันสือและคนอื่นๆได้ในทันทีเหมือนกับว่าเขาสามารถมองเห็นอนาคตได้เหตุผลนั้นง่ายมากองค์หญิงไว้นาไม่ได้เป็นเพียงวิญญาจารย์ประเภทรักษาในทีมสำนักปีศาจหิมะเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมอีกด้วยนางมีวิญญาณยุทธใส่พลังจิตนางมีวิญญาณยุทธอีกอันคือสมองของนางสมองเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัยห้วงพลังจิตและจิตวิญญาณของมนุษย์อยู่ภายในของสมองไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสามารถของสมองนั้นมันควรจะเป็นสายพลังจิตองค์หญิงไว้นามีวิญญาณยุทธคู่ด้วยและวิญญาณยุทธที่สองของนางก็คือวิญญาณยุทธดั้งเดิมที่ทรงพลังนั่นคือสมองของนางนางคือคนที่ใช้พลังจิตของนางเพื่อช่วยหลงเอาเทียนเมื่อคู่นี้แต่ทว่าจากสิ่งที่สำนักถังสามารถสังเกตได้จากสมาชิกคนอื่นๆในทีมสำนักดั้งเดิมองค์หญิงไว้นาไม่สามารถช่วยคนหลายคนในทีมได้ในเวลาเดียวกันเหมือนกับที่ฮั่วหวีเฮาทำนางช่วยได้เพียงคนเดียวเท่านั้นฮั่วหวีเฮาตัดสินใจทั้งหมดนี้ในทันทีดูเหมือนว่าสถานการณ์ในปัจจุบันสำนักถังจะเสียเปรียบและเหตุผลก็คือการก่อตัวของพวกเขาในเวลานี้เป้ยเป้ยสุยเซินสือและเจียงนานๆกำลังพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งเซียวเซียวอยู่ลึกเข้าไปในขบวนของศัตรูและแม้ว่านางจะระเบิดพลังอย่างแรงเพื่อบังคับให้คู่ต่อสู้ของนางล่าถอยแต่นางก็ยังคงถูกล้อมไว้หวังตงเอ๋ออยู่ด้านหลังของทีมคู่ต่อสู้ซึ่งหมายความว่าหญิงสาวสองคนถูกแยกออกจากเพื่อนร่วมทีมของเขาสถานการณ์นี้ทำให้คู่ต่อสู้ของพวกเขามีโอกาสที่จะเอาชนะพวกเขาทีละคนสนามรบเริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้งแสงสีดำหนาแน่นไหลออกมาและวงแหวนวิญญาณที่หกของสุยซันสือก็เปล่งประกายเจิดจ้าเขตแดนเสวียนอูของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งในเวทีแสงสีดำหนาทึบดูเหมือนจะบดบังดวงอาทิตย์ขณะที่มันปกคลุมทั่วทั้งเวที สมาชิกของสำนักดั้งเดิมทั้งหกพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่หายใจไม่ออกและอึดอัดในทันทีเมื่อสุยซันสือปลดปล่อยเขตแดนเสวียนอู่ของเขาแสงสีซีดอย่างน่ากลัวถูกปล่อยออกมาจากกลยุทธ์ป้อมปืนของยานสำรวจทุกพื้นที่ของฮั่ววีเฮามันคือทักษะจุดอ่อนกลุ่มไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขตแดนถูกใช้เพื่อควบคุมฝูงชนและตอนนี้ทางทีมของสำนักดั้งเดิมก็ชะลอตัวลงเนื่องจากทักษะจุดอ่อนกลุ่มของฮั่ววีเฮาและเขตแดนเสวียนอู่ของสุยซันสือแสงพุ่งออกมาจากด้านหลังของวังตงเอ๋อและอาวุธวิญญาณประเภทบินของนางก็พุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่มันขับเคลื่อนนางบินขึ้นไปบนท้องฟ้าวังตงเอ๋อยังปลดปล่อยค่ายกลดาวหกแฉกสามดวงที่อยู่ข้างหลังนางและผีเสื้อเทพีจรัสแสงของนางก็ตกลงมาใส่คู่ต่อสู้ของนางในแง่ของตำแหน่งและระดับการฝึกฝนเห็นได้ชัดว่าการปิดล้อมเซียวๆเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่สำนักดั้งเดิมสามารถทำได้และนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำอย่างไรก็ตามค่ายกลดาวหกแฉกทั้งสามดวงที่หวังตงเอ๋อปล่อยออกมานั้นถูกจัดวางรอบๆเซียวๆโดยมีนางอยู่ตรงกลางและวงกลมสามวงสร้างส่วนโค้งโดยมีนางอยู่ตรงกลางชายหนุ่มที่ชื่อกู่ถงจากสำนักดั้งเดิมก็หันกลับมามองที่หวังตงเอ๋อลำแสงสีขาวเจิดจ้าสองดวงพุ่งออกมาจากดวงตาของกู่ถงในขณะที่วงแหวนวิญญาณวงที่หนึ่ง สอง สามและสี่บนร่างกายของเขาสว่างขึ้นพร้อมกันลำแสงสีขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าและสีม่วงหลังจากที่เขาลืมตาดวงตาสีเงินขาวคู่หนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขานี่เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีวิญญาณยุทธดั้งเดิมที่ผ่านการตื่นรู้ครั้งที่สองในระดับเงินในขณะนี้มีคนสองคนจากสมาชิกเจ็ดคนของสำนักดั้งเดิมที่แสดงการตื่นรู้ครั้งที่สองของวิญญาณยุทธระดับเงินนั่นคือหลงเอ้าเทียนและกู่ถงวิญญาณยุทธดั้งเดิมของเว่ยนาคือสมองของนางและไม่ต้องสงสัยเลยว่าการตื่นรู้ครั้งที่สองของวิญญาณยุทธดั้งเดิมของนางการตื่นรู้ครั้งที่สองของวิญญาณยุทธดั้งเดิมระดับเงินสามคนชนชั้นสูงเกือบทั้งหมดของคนรุ่นใหม่ของสำนักดั้งเดิมล้วนมารวมตัวกันที่นี่เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่งใบหน้าที่สวยงามของวังตงเอ๋อก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแม้ว่าคู่ต่อสู้ของนางจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงห้าวงแต่ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ง่ายที่จะรับมือวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของวังตงเอ๋อสว่างขึ้นทันทีและร่างกายที่ละเอียดอ่อนของนางก็โปร่งใสอย่างสมบูรณ์นี่คือทักษะการครอบครองเทพีแห่งแสงเปลวไฟสีทองที่ส่องประกายแวววาวปรากฏบนมือของนางทั้งสองขณะที่นางผลักมันออกไปมีเสียงระเบิดดังขึ้นแสงกระเพื่อมในทุกทิศทางขณะที่วังตงเอ๋อกระเด็นกลับไปในแนวนอนทันทีร่างกายของนางก็เต็มไปด้วยแสงเจ็ดสีและอาวุธวิญญาณประเภทบินของนางก็ดับไปพร้อมๆกันดูเหมือนว่าพลังวิญญาณของนางจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์โชคดีที่เขตแดนเสวียนอู่ของสุยซันสือถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วแสงสีดำพุ่งขึ้นเมื่อร่างของวังตงเอ๋อหายไปท่ามกลางคลื่นสีดำนี่คือจุดแข็งของเขตแดนและบุคคลที่ปลดปล่อยเขตแดนนี้คือผู้บงการของทุกสิ่งภายในเขตแดนต้องใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งกว่าหลายอย่างเพื่อแยกเขตแดนออกจากกันการต่อสู้ในอีกด้านหนึ่งก็มาถึงจุดสุดยอดเช่นกันหลงเอาเทียนบังคับตัวเองให้ออกจากเขตแดนเสวียนอู่อีกครั้งและต้องการจะใช้ทักษะวิญญาณที่ห้าฟ้าดินแปรผันอีกครั้งแต่ทว่าสุยซันสือปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศและปิดกั้นการโจมตีของเขาด้วยโล่เสียนอู่อย่างแรงทำให้หลงเอาเทียนไม่สามารถเจาะทะลุได้เลยเป้ยเป้ยรีบไปที่ด้านข้างของเซียวเซียวและด้วยความช่วยเหลือของค่ายกลดาวหกแฉกของวังตงเอ๋อเขาและเซียวเซียวก็รวมตัวกันสกัดกั้นการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ในที่สุดและในเวลานี้เนตรพลันพรึงที่เหอไส้โถ ติดตั้งไว้อยู่บนท้องฟ้าก็เสร็จสมบูรณ์เขาเปลี่ยนไปใช้ปืนใหญ่สายฟ้าขนาดยักษ์ของเขาและยิงนัดหนึ่งที่ข้างหลังเซียวๆเพื่อซื้อเวลาให้เป้ยๆเป็นบางครั้งทางด้านสำนักดั้งเดิมมีปีกขนาดมหึมาสองปีกยื่นออกมาที่ด้านหลังของเซินวีวิญญาณยุทธของเขาคือปีกนี่คือสิ่งที่ไม่ควรปรากฏขึ้นในร่างกายของมนุษย์ปีกของเซินวีกระพือในขณะที่เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าขับไล่ขึ้นสีดำของเขตแดนเสวียนอูอย่างแรงในขณะที่เขาพุ่งไปอีกด้านหนึ่งจากนั้นเขาก็ฟันออกไปด้วยปีกของเขาราวกับว่ามันเป็นขวานยักษ์สองอัน
เอาละละครับการ spoil วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ